มื้ออื่นไปบ่ไปเล่นน้ำข่อยข่อยจะไปเที่ยวมื้ออื่น
<laughs> ขี้ขาน
ฮะ
ขี้ขานนะเออ
ไปแวะเสาเข็มเลยไปบ่
เมื่อยไหม
ฮะ
เมื่อยไปไปบ่ได้อีสัง
เจ้าเจ้าอยากได้อีหยัง เอากราบสบายดีเบิดสู่หูสู่คนเนาะ มื้อนี้สิไปขอผักกาดน้ำบ่าวสุกทุกคนเอ้ยเห็นผักกาดผลเขียวงามงามเมื่อน่ะก็ขอไปแล้วเนาะเทื่อหนึ่งแต่ว่าจักยังจักเบิดแหละทุกคนเอ้ยสิไปขอน้ำเพิ่นเนาะ สิไปเฮ็ดซุปผักลาวกินคิดอยาก คิดเห็นผักกาดบ่าวสุกมันงามหั้นนะก็เลยสิไปขอผักน้ำเพิ่นปะเราไปขอน้ำกันเลย ซึ่งมาเงียบเถอะเด้ทุกคนเอ้ย มามีคนอยู่เหือนอยู่บ่เด่น อิหยังก็บ่เห็น พากันอยู่ไสเบิดเด้ บ่าวสุก บ่าวสุก เกือบก็บ่เห็นเลยทุกคนแต่ว่าประตูเฮือนเปิดไว้อยู่ บ่าวสุก มา บ่เห็นคนก็สิไปลักเอาเลยนะ
ไปทางไหนได้
โอ้ยพี่ <laughs> หรือว่าบ่มีคนอยู่
ไปทางไหนน่ะ
ว่าสิมาลักก็พักเจ้า
โอ้ยก็มันม่วนนะเอ้ยฟังบริปลูกมาหลักเอา
แนวเอิ้น บ่มีไผนี่หั่นนะ คิดว่าบ่มีไผอยู่ว่าสิไปลักเอาเลยคิดอยากเฮ็ดอิหยังแหละ
แค่กับตัวแห่นะเออ
เก็บทั่วแห่
โดย
เออ โอ้ทุกคนเอ้ย พี่ไปบ่เก็บบักสัวแห่ทางพี่
เนี่ยนี่โอ้ยเป็นโจรเป็นขโมยกันกันมันไส้เอาโหลด
<laughs> คิดว่าออกหน้า กระเทินได้มาแล้วก็เลยว่าเออสิเอาก่อนดอกพอบัดมื้อแรงจะมาพ่อศีล
เบื้องหน้าเบื้องหลัง
มาบอกเจ้าหนนะ
เบื้องหน้าเบื้องหลังอู้หลักเอาของหมู่กับเบื้องเจ้าของเขาอยู่หรือบ่อยู่
โอ้ยบักตัวแห่พะงะมาลีทุกคนเอ้ยเอ้ยนะเก็บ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 บ่สุกเอ้ย ไปกินเมียงนี่แซ่บได้นี่ เนาะโอ้ทุกคนบักตัวแห่ใหญ่ป้าหลายเติบเนาะ สิเอาไปเฮ็ดหยังกินสมเหรอ
โดย
เออ
ตามกับแจว ปลากระเต่ากินนะ
เออเออปลากระเต่าเนาะ
โดย
แซ่บแล้วนี่ทุกคนเอ้ย มาขอพักเสด็จมาตัวแห่พร้อมแล้วนี่
ในแซะที่มีผักมียานี่นี่
นี่ มากมากใหญ่เลย ผักกาดเจ้าอันเด้ล่ะ สิมาขอไปเห็ดสุปผักลาวกินขีดอยาก
โอ้ย <laughs> ผักกาดน้อยๆก็จะมาเอา มาเอากับมาเอามาหลัก
ใหญ่เติบพะแล้วที่วัน ห่วยแนวเอิ้น บ่มีไผคานเนอกก็คิดว่า
โอ้
บ่มีไผอยู่ก็เทินได้มาแล้วก็เออสิไปลักเอาดอกว่ามื้อแลงแล้วมาจะสิมาบอกเราอะ <laughs> ทุกคนเอ้ย คักอันนี้ มาแล้วก็เหอะเอาห้องใส่โหลดไปใส่แล้วอะ ปัจจุบันลักเอาผักคอนี่เด้อผักเจ้าหั่นเด้อ เฮ็ดโตแล้วก็ได้ เห็นบ่ เก็บเอาหลายๆไปกิน
บนนะพอละ
เอา
เก็บอะไรเก็บดีเก็บกระดอก ไม่ใช่สิมีผักเมียโอ้ยนะเอ้ย
ไป ไปอึอุ้ย ถู ขูดขาข่อย
มันมีผักเลยนะ
ผักกาดทะเล
โอ้ยผักกาดมันจะใส่
อีหยังเห็ดแขนเจ้าบ่สุก
น้ำขูดเมื่อวาน
ป้าทุกคนเบิ่งหาสิให้ทุกคนเบิ่ง จะมาแดงเป็นป่าเป็นป่าอยู่เด้เนาะ
ไม่ได้มีผักกันนะ
ผักกาดทะเลเราข่อยเห็นอยู่
โอ้ยผักกาดมันเหี่ยนยังไงน้ำบัทัน
โธ่บักบัวเพิ่นก็มี ขอผักบัวน้ำแหน่ไปใส่กัน <coughs> เก็บมาไหนติ
ผักน้อยๆนี่เก็บเอาเองแล้วนั่นนะเอ้ยกี่พาง
เขาเก็บเอาเองบ่ได้ให้เงินได้
โอ้ยกินแล้วนั่นนะเอ้ย
บ่
โอ้ย
เอาสะถือกล่องให้แน่ขอยสิเก็บ กดเอ้ย มาขอพักน้ำบ่าวสุก คิดว่าบ่มีไผอยู่โอ้ย ว่าสิลากเอาแหละ พอดีเพิ่นมาเก็บมา
ผักกาดน้อยๆนะทุกคนเอ้ยงานน้ำกับบัทันนี่ยังใส่เก็บเมื่อวานนี้ก็ต้มกิน
บ่
อีน่ะนี่มาคออีแล้วมื้อนี้
มันเคี้ยวงะอยากจะกินบ่ทันก็เลยสิมาคอนี่
โว้ยเอ้ยผักลายผักดีผักขนาดเดียว
มันสิแก่ทิมละเด้นะเจ้าบ่ได้บ่งมันนี่มันน้อย
โอ้ ผักขนาดเดียวก็ว่ามันกินบ่หมด อยู่หั่นเจ้าใช่ว่าปลูกผักปลูกหญ้านางเอ้ยเฮ็ดอีช่างอำบ่เฮ็ดบ่ปลูกบ่โอ
ไผ้ว่าคอยปลูกผัก
ย
พ่อพี่มาเก็บเสือกันหน่อย ไว้ตั้งกองไว้ให้แล้วก็มาเก็บเสือข่อยได้ไหม
โอ้
ได้ไหม
น่าอันนี้แม่น บ่ดำบ่แดงอลีอลอโอ้ย
มาโลอย่าจมอย่าจม
อันกองก็ได้ บ่ได้ก็เอาไปนำ ปวดอลี
อ๋อนั่นดีเนาะ เก็บไปแน่
ผักปลูกขนาดเดียว
เมียคือสิออกหน้าเบิดเนาะ
จะนำกับมาอีนักใส่อีนังแพ
บ่จะคือบ่ออกซะจะมาปลาให้แต่เมียออกนะ
โอ้ยบาดเฮาออกบาดมันออกเปลี่ยนกัน
หมอเออเปลี่ยนกันก่อนว่า เก็บปลาหลักว่าจะมาหลักพักเผื่อนไผบ่เอิ่นบ่คาน
<laughs> เอามาอยู่พุ มาหลักปักหมู่กับบ่เบิ่งเจ้าของหมู่โอ้ย
เบิ่งยังเอิ่นเกือบก็บ่เห็นทุกคนเอ้ย เออเห็นแต่ประตูเฮือนน่ะเปิดไว้เออก็บ่เห็นก็บ่มีไผคาน
อันนั้นพอแล้วนะนะเอ้ยเก็บได้เก็บดี
เนี่ยบ่ว่าที่ละลายแน่ บูค่ายเลยโหลเบอร์นะก็มีแต่ผักบัว เก็บผักบัวแน่เด้อ
อันนั้น อินไหนได้ผักกาดจะเอาผักบัว
เอาผักบัวน้ำได้ไปสุปใส่กันมันจังแซ่บเคยกิน้บ่ซุปผักลาวค่ะ
โอ
กำลังฮิตฮิตกันน่ะ
โอ้จมูกเสาหิตอันนะเอ้ย
เขาฮิตก็ยากข่อยคิดยากมื้อนี้
โอ้
มันตกมันลวก
อีข้าวโอ้ยมันย่างผ่าผักบัวนะเชนะ
เอาเอาเอาหมุนเบิดล่ะ
โอ้ยบึ้ง ออกไปบึ้งนะบึ้ง โอ้ยปวดอะไร
เออ คือบอกเอาวันนะพ่อคมปลอมผักซี่เน่มาหวานปลูกแค่นี้
อยู่ส่วนอีนางใช่ผักทง
โอ้มาพี่สิไปใส่ล่ะ อีนักใส่หวานอยู่ปัว
โดย
อืม ปวดเลย มื้ออื่นไปบ่ไปเล่นน้ำข่อย ข่อยจะไปเที่ยวมื้ออื่น
<laughs> ขี้ขาน
ฮะ
ขี้ขานนะ
ไปแวะเสาเข็มเลยไปบ่
เมื่อยนะ
ฮะ
เมื่อยไปไปบ่ได้อีสัง
เจ้าเจ้าอยากได้อีหยัง
ไปก็เมื่อยซื่อๆเสียเงินอันนั้นนะการอยากไปเมื่ออื่นเมื่อหือจังไป
อื่นมื้อหือจะไป
พักผ่อน
บ่ได้มื้ออื่นข่อยสิลงไปเวียกทางนั้นแล้วกันถ้าว่าจะสิไปก็สิพาแวะ บ่ไปเนาะ
ไปรถนะ
เออ
มาบ่มีเวียกไปเสียเงิน <laughs>
ไปก็บ่ได้อีหยังข่อยมาเจ้าอยากได้อีหยังนำเรา ไปแค่เมียเก่าจะสิอยากได้อีหยัง
พอแล้วนะนะเอ้ย
ทุกคนเอ้ย
เก็บลายเก็บดีโอ
ไปกัน้มีแนวอยากได้แล้วเนาะ
ย ไม่ได้เก็บลายเก็บดีอีหลีไหน
เอา พอได้ซะ โอ้ยหมดกินข่อย ตกลงออกบ่ไปเนาะสิเฮ็ดหยังเลยอยู่เหือนบ่ไป
บ้านนา นอนนะเอ้ย
อืม
จะลอยกายยาวนี่ก็จะไปดำนา
อืมก็อยากสิไปดำนา
บางเถื่อนี่อีนางแพนจะไปได้ดำน้ำ
เป็นไหนสิไปพุ่นบ่
มันจะไปเวียง
เออ
บางเถื่อมันก็บ่ได้ไปบางเถื่อมันก็ไป
อืมอืม
ไม่เท่ายังไงเขาไปนำเขาบ่ไปนะครับ
ก็ว่าจะไปนั่งไซได้สะ
อีนางใส่ แห้งขี้คานค่ะ รู้จักหลาย
บ่เมียบ่เมีย
พอระบาดผักอันนั้นดังผักน้ำก็มีเลยนะ
ใส่ผักหนาว
พูดเด็พลังของน้ำ
เออเอาเนี่ยเนาะ
ไปเบิ่งก่อนยันอีแม่เราเก็บ โอ้เจ้าแนะนำให้เอาออกกันนั่งเด้อ
ฮะ
เอาก็ให้เฮาอย่าเฮ็ดนั่นน่ะ
บ่นะ กระเทิดแดดนี่แล้วก็เอาให้ข่อยแต่ว่าทุกคนเอง
บ่มีนะไอ้ผักน้ำบ่มี
ฮะ
บ่มีนะ
บ่มีบ่ ใช่ว่ามีอะว่ะ
มันเหียนหมดแล้วนะเออ
อืม หมูเก็บเบิดล่ะ
โอ้ย
โอ้จะเอามาปลูกมันนี่ เอามาปลูกใส่เออเจ้าก็สร้างปลูกเนาะ
บ่มีนะเอ้ย
บ่พูนเอาไม้เพิ่นก็มีเลยทุกคนเอ้ยเอ้ยอยากแก้หน่อไม้เด้เนาะ มาพี่มาพี่มาถือกล่องให้แน่นี่สิเก็บหน่อไม้นี่ ทุกคนเอ้ย
เอาแล้วทำไมมึงบ่ได้กินเอ้ย
บ่
ยังแซ่มึงบ่อยาก
เออเออเอา ถือให้แน่
จะไปฮักกินนะนะครับบ่กินจะไปฮักอะไรนะ จะ
กินจะเอาไปกิน จะเอาบ่ล่ะ
บ่เอาแล้วนะเฮาบ่อยากนะ
ห่อนแดดนี่จะเอาหรือเปล่า
เฮาบ่ได้อยากนะอยากโอ้ยประทามเฮาจะได้เฮาบ่ได้กินจังสิประทามเฮาโอ้
เอาดอกจ้ะ
โหดอะไร
เออมาอีหยังนี่
เฮ็ดอิหยังกระทวงเป็นเหมาะสมพอดี
บ่ โอ้ไปไปไปหอนแดดหอนแดด
โอ้ทุกคนเอ้ยกองอันแกงนี่ก็ทุกอย่างคือสาลีเอานั่นน่ะ
<laughs> เอ้ยทุกคนเอ้ย
มาขอพัก หน่อไม้ก็อยากได้
ว่าสิเอา
บักข้าวแห่ก็อยากได้
ว่า ว่าสิเอาหน่อไม้เพิ่นก็หาย เอาสามดอก
โธ่
อ่ะ อืมสมอันนี้ไป <laughs> ทุกคนเอ้ย เออเบิ่งพอ กินหน่อยเด้อ แซ่บบ่โอ้ยบ่ทันได้แห้งซ้ำบ่ ให้ไปเปียกบ่กินดอก ในพักเลยทุกคนเลยแต่ตึกพักเดี๋ยวทำมาสัวแห่ ขอบใจเด้อวันนี้เด้อ
เอาน้ำตัวแห่
เมื่อก่อนฮะ
เอาออกตัวแห่
โอ้เจ้าก็อยู่ข้ากกนี่เจ้าก็ไปเก็บเอาไหม
กำลังเก็บจะมาตำกินกับเจียวกระเตา
เออไปเก็บเอาไหม เจ้าอยู่ใกล้ๆนี่คอยผมเพื่อคอยอยู่ใกล้ ไปสิเมื่อเด้อ ขอบใจเด้อ เออมื้อหน้าสิซื้อแนวมาฝากเดี๋ยวคอยไปเวียกคอยมื้ออื่นเจ้าอยากกินหยังสิซื้อมาฝาก
เอากุ้งเลย
เอากุ้งบ่เอออยากกินก็อยากกินตัวแพงเลย
กินตัวแป้งแล้วชมมาถ่ายคลิปน้ำเฮากินตัวแป้งนะครับ
ทุกคนเอออยากกินก็อยากกินตัวแพงโลดป้าเถอะ แซ่บบ่บ่กล้วยฮะมันทันละแห้ง บุ้ยไปเฮ็ดตากอีสังเนี่ยนั่น มื้ออื่นพุ่นแหล้วสิขึ้นไปทางทางบ้านเสาเข็มผมบางเทื่อมื้ออื่น สิไปแวะเล่นน้ำเหล้าเลย เดี๋ยวบ่มีหยังอยากเอาไปฝากแล้วบ่
มันจะอยากได้น้ำเฮา
เออ มีแต่อยากได้น้ำเจ้า
โล
เออ
มันจะอยากได้น้ำเฮามัน
อืม หรือว่ามีแนวอยากไปฝากเสาเข็ม
บ่มีนะ
เขาก็สิเอาไปฝากให้ไปแวะฝากให้บางเทื่อเขาสิเขาไปแวะเล่นน้ำเหล้า มื้ออื่นสิบ่ได้มาหาเจ้าแล้วมื้ออื่น เด้อเอออย่าคิดฮอดข้อยเด้อ
บ่เป็นนะเออยันหูยันห่าง
<laughs> เพิ่นอยากอยากกุ้งผู้ใดทุกคนเอ้ยเฮ้ย อยากอยากแนวเพลงโลขนาดข่อยยังบ่ได้คอยกิน คักขนาดบ่าวสุกเนี่ย เอ้าขอบใจเด้อพักนี้แล้วสิเมื่อก่อนบัดนี้สิพาไปเฮ็ดซุปผักลาวกินขิดยาทุกคนเอ้ย
พี่แว่นนั่งพี่แว่นนั่งคลิปเอาเอาออกไปให้เขา คอยคันจะไปเก็บเอา
บ่ไปเก็บเอาใหม่โลดเจ้าโอ้สิขี้ที่ปะหนามันตัวแห่ก็ได้
จะปิดกองแล้วจะก็ไปเก็บเอาไกลๆหั่นนะเออ
<laughs>
เพราะนั่งพอแล้วไอ้เพิ่นเอามาออกนั่งไปให้เขา
บ่สุกกี่ทีอีหลีทุกคนเอ้ยบักถั่วแห่ก็บ่ให้ ผู้ กกตัวเองนะ เต็มกกสิไปเก็บเอาใหม่ก็บ่เจ้าของนะ
เอาได้นะ เขาจะตำกินชม
เออ
กินเมี่ยง
แบ่งกันคนครึ่งเนาะ เอา
เก็บแล้วนะไกลๆนะนางยางมา ยางมาตื่นกันยังยางมาอันนี้มาเก็บมาหอดแล้วก็เก็บเอ้าไกลๆมันมุชิบให้
มันอันนั้นมันแดดน้ำก็ลายบ่อยากไปเก็บเจ้าเก็บแล้วก็ให้ข่อยซะเจ้าก็ไปเก็บเอาใหม่เด้อ
บนนางไปเอาเลยนะ
อ่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อน
ฟังเดี๋ยวออกเลย
บ่เมื่อก่อน คนเอ๋ย สิขออนุญาตปิดคลิปก่อนบัดนี้ มีแต่ว่าพอกันคลิปหน้าเนาะ
มันนะ อ๋อนั่นนำแง่มูนะ
อ้าวทุกคนเอ๋ยเบิ่งปู
ปิดบาทปิดบาท
ก็รู้ว่าสิให้ข่อย
การจะไปเก็บไม่ต้องเอานะเอ้ยมาหอดแล้วยังไม่อยากเก็บ